ขอกราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกๆท่านวันนี้กลับมาพบกับอาจารย์หม้อครับในช่อง YouTube อาจารย์หม้อนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดถูกใจไว้ด้วยนะครับ เอาวันนี้ได้นำหยกสีแดงนะครับหยกสีแดงเป็นหยกแท้นะครับดูน้ำหนัก 2,480 กะรัตจุด9นะครับจุด9กะรัตนะครับน้ำหนักนะครับ หยกก้อนนี้เป็นหยกสีแดงนะครับหยกสีแดงหรือหยกสีน้ำผึ้ง นะครับ แดงนะครับหาดูหาชมได้ยากท่านใดสนใจนะครับเบอร์ขึ้นที่หน้าจอนะ0946204471ครับโทรมาสอบถามได้เลยเปิดนะครับเปิดขายนะครับเป็นหยกเก่าเก็บนะครับหยกเก่าเก็บทั้งแท่งนั้นน้ำหนัก 2,480 กะรัตจุด9นะจุด9กะรัตนะครับ ดูครับหยกสีแดงนะครับน้ำหนักมากนะ 2,000 กว่านะครับ 2,000 กว่ากะรัต 2,480.9 กะรัตนะครับ ก็มีหลายอย่างนะครับวันนี้ผมจะนำมาเสนอนะครับมีหยกสีเขียวนะครับหยกสีเขียวและอีกก้อนหนึ่งเป็นหยกสี พระจันทร์นะครับสีพระจันทร์และสีน้ำผึ้งนะครับนี่ครับ ก้อนนี้นะครับ นี่หยกเขียวนะครับหยกเขียวน้ำหนัก1กิโลกรัมนะครับ1กิโลกรัมเป็นหยกแท้นะครับท่านใดสนใจนะครับโทรติดต่อได้เลยครับผมมีหลายก้อนนะครับ หยกจากประเทศจีนก็มีครับหยกสีพระจันทร์นะครับมีนะครับ สีพระจันทร์จากประเทศจีนผมไม่ได้เอาภาพมาเสนอท่านผู้ชมผมมีใบเซอร์แล้วนะครับเป็นหยกแท้ 100% นะครับท่านใดสนใจนะครับกราบเรียนเชิญโทรสอบถามได้เลยนะครับผมจัดส่งได้นะครับราคาคุยกันได้นะครับ หยกก้อนสีแดงนะครับไอ้ก้อนนี้น้ำหนัก1กิโลนะครับสีเขียว ก้อนนี้นะครับน้ำหนัก1กิโลนี่อีกก้อนหนึ่งนะครับนี่ก้อนหนึ่งครับ เนี่ยก้อนนี้นะครับหยกสีแดงหรือสี น้ำผึ้งอะไรนี่ครับสวยงดงามนะครับหยกแท้นะโปร่งใสนะครับโปร่งใสนะครับโปร่งใสไฟส่องทะลุเลยนะครับ นวลสวยงามมากนะครับเป็นหยกแท้นะครับ ไม่มีรอยแตกไม่มีตำหนิเลยนะครับหยกแท่งนี้นะครับดูน้ำหนักครับ น้ำหนัก4 2,000อันนี้กา ขอบ